มาอึ๊บอ่าก่อการดีกัน โอ้ย โอเค อันนี้ลุงไปไหนนะครับ จะไปไหน
ไปอยู่ยามโรงงานพลาสติก
โรงงานพลาสติก แล้วลุงต้องเลิกกี่โมงอ่ะ
เลิกตีห้า
เลิกตีห้า แล้ววันนี้กินอะไรมายัง
นะ
กินอะไรมายังครับ
นี่เดี๋ยวไปกินมาม่า มีน้ำร้อน
อ๋อมีน้ำร้อนเลยเหรอ
มีกาน้ำร้อน
ลุงดีใจไหมอ่ะ
ฮะ
ดีใจไหมพี่ผมเอามาให้
ดีใจไปให้หลานด้วยเหรอ
อ๋อเอาไปให้ใครบ้างอ่ะ
เลี้ยงหลานเลี้ยงหลานเลี้ยงหลานสองคน
เลี้ยงลุงอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่บางเลน
อยู่วังเลน อ๋อเลี้ยงหลานสองคน
หลานสองคนทำงานคนเดียวกินห้าคน
ทำงานทำงานคนเดียวกินห้าคนเลยเหรอ แล้ววันนี้พี่ๆเอามาให้เนี่ยบางส่วนเนี่ยให้ลุงมีพลังสู้ๆต่อไปนะ
ก็ขอบใจมากหนุ่ม
อ่า ลุงอยากจะฝากบอกเพื่อนๆพี่ๆผมยังไงบ้าง
ก็ให้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าที่ยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ
ลุงดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับ
แล้วใส่มงใส่แมสป้องกันด้วยนะลุงนะ
มีแม็กอยู่มาใส่หมวกกันเนี่ยมันใส่ไม่ได้
อ๋อโอเค อันนี้ถุงบุญรักษาหัวหน้าผมเป็นอีซีแดง
ครับผม
ครับ ลุงจะขอบคุณอีซีแดงไหม
ขอบคุณครับกิ่งสีแดง
ครับ ขอบคุณมากครับลุง สวัสดีครับ
ครับ
ดูแลสุขภาพด้วยลุง สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่ป่ะอ่ะ
ขอบคุณนะคะที่มีของมา
ครับ
ช่วยเหลือค่ะ
วันนี้วันนี้ป้าทำอะไรบ้างครับทำงานอะไร
ก็ดายา
เหรอ
ดายาแล้วเก็บกวาด
แล้วได้วันเท่าไหร่ครับป้า
ก็ได้ประมาณสามร้อยกว่าบาท
พอไหมช่วงนี้อ่าวันนี้วันนี้ดีใจไหมพี่ๆเอามาให้
ดีใจค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ
ครับผม อาจจะขอบคุณอะไรอีกไหมครับมีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
ครับรู้ไหมหัวหน้าผมเป็นใคร หัวหน้าผมเขาเรียกว่าอินซีแดง
สีแดง
อินซีแดงครับ ผมป้าผมลาป้าก่อนนะครับ ขอให้ป้าสู้ๆนะช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเรา
ค่ะ
นะครับ อย่าไปติดโควิดที่ไหนนะป้านะ ดูแลตัวเองด้วย
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับป้า เดี๋ยวป้าต้องทำงานต่อนะครับ
ในนามของราษฎรของเนี่ยพื้นที่หมู่ 13 เนี่ยครับ ขอขอบคุณท่านผู้ดำเนินการมาให้ความช่วยเหลือในตอนนี้กำลังทุกข์ยากเรื่องโรคระบาดของไอ้โรคโควิดนะครับ มันก็สถานการณ์มันก็ย่ำแย่ครับทำอะไรก็ไม่ได้ค้าขายก็ไม่ได้ไปหยุดอยู่กับบ้านครับ ตอนนี้ครับ ครับ
อันนี้ก็มาเสริมพลังใจกันนะของคณะก่อการดีนะ
อ่าครับ ครับ
โอเคนะลุงขอบคุณมากนะครับลุง
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับลุง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับป้า ป้าอยู่กับใครบ้างครับ
กับหลานกับแฟ ผู้ป่วย
หรอแล้วป้าหารายได้จากไหนอ่ะ
ป้าก็หารับจ้างมั่งสองวันก็ตกงาน
หรอแล้วได้วันเท่าไหร่อ่ะ
วันสองร้อยสามร้อยมั่ง
แล้ว แล้ววันนี้ได้หรือยัง
ไม่ได้เลย
วันนี้ทางหัวหน้าผมคณะก่อการดีเอาของมาให้ป้าเป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ป้าจะได้สู้ปัญหาต่อได้นะ
ค่ะ
โอเคไหมรู้สึกยังไงพี่ๆเขาเอามาให้ ผ่านผมเนี่ย
ค่ะ
ป้าจะขอบคุณอะไรไหม
ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อแล้วนี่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 ใครเอ่ย
หลานค่ะ
หลานเหรอ
จ้า
สองคน
จ้า
อ่ะหลานจะขอบคุณพี่ๆเขาไหมเขาเขา
ขอบคุณค่ะ
เอาขนมมาให้
ครับ
ครับอ่านี่ขอบคุณทั้งสองคนเลย ป้ารู้ไหมหัวหน้าผมเป็นใคร
รู้ค่ะ
หัวหน้าผมเป็นอินทรีแดง
ค่ะ
นะ ป้าบอกขอบคุณอินทรีแดงหน่อยป้า
ขอบคุณคุณแจค่ะ
ครับขอบคุณครับป้า สวัสดีครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณนะคะ บริจาคอาหาร
ครับ
จ้าขอบคุณ
แล้วนี่ป้าจะไปตรงไหนนะ
นี่จะไปนี่ไปข้างรั้วรถไฟค่ะ
พักพักพักอยู่ที่บ้านหรือเป็นยังไง เป็น
เป็นที่ป้าทำข้าวเพลิงอยู่ค่ะ ขอเขาอยู่
อ๋อ
ขอพวกรถไฟอยู่แต่ก่อนป้าอยู่ในนั่นที่นี่เขามาตั้ง นี่เขาก็เลยไล่พวกป้าออกพวกป้าก็มาอยู่ข้างทาง
ครับ อันนี้ของอินซีแดงนะ หัวหน้าผมเนี่ย
จ้า
รู้สึกดีใจป่ะปะ
ค่ะ
ดีใจเนาะ
เขาอยู่ตรงไหนนะ
ผมอยู่แถวเมืองนนท์กันครับ
โอ้ป้าเขาเคยไปเอาข้าววัดท่าไม้อยู่เมื่อเดือนก่อนเขาไป
อ๋อ
ป้าไม่มีข้าวกิน
อ่ะ
ว่าเขาไม่มาซื้อขวดเป็นโควิดเขาบอกว่าเป็นโควิดอยู่ป้าไม่ซื้อขวดป้าก็ไปขอข้าวสารวัดท่าไม้
อัน อันนี้มีทั้งข้าวสารมาม่าปลากระป๋องนะป้านะ
จ้าขอบคุณ
งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนนะป้า สวัสดีครับ
อะไรนะอินทรีแดงเหรอ
อ่า หัวหน้าผมอินทรีแดง ผมอินทรีส้ม
อย่า
ครับ สวัสดีครับป้า
ป้าก็ไปไปวัดท่าไม้ไปขอข้าวมากินเมื่อเดือนก่อน
ครับ อ่านี้เอาไปทำเองนะป้านะ
จ้า
อ่า ขอให้ขายได้เยอะนะครับ ป้า ขอบคุณครับ
เขาเขาไม่มาเอาขวดป้าเลยไปวัดท่าไม้ไปขอข้าวสารมากิน
ครับป้าครับ ครับ สวัสดีครับ